สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลองทำดูเสนอเมนูกะเพราหมูสับพริกแห้งค่ะ เริ่มจากคั่วพริกแห้งหอมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะคั่วร้อนๆคือคั่วให้ขึ้นสีเลยนะคะ แบบนี้เลย ต่อไปเราก็จะมาปอกกระเทียมกันค่ะ วันนี้อยากลองทานเมนูตามร้านอาหารตามสั่งบ้าง เมนูง่ายๆนะคะ มาตำกระเทียมกันค่ะ ใส่กระเทียมค่ะ พริกแห้งค่ะตำให้ละเอียดเลย นี่แน่ ว้าว ดูเผ็ดมากเลยค่ะเนมมี่ก็ได้แล้วนะคะ เราจะตักขึ้นเลย สีสันดูดีมาก จากนั้นเราก็จะนำหมูมาลวนในกระทะนะคะ ลวนแบบให้แห้งเลยนะคะ ให้น้ำหมูออกมาเลยค่ะ โซะโซะเข้าไปเลย นี่ลวนเริ่มแห้งแล้วนะ น้ำในหมูจะออกมาแบบนี้เลยเยอะมาก เอาน้ำในหมูออกก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาผัดต่อ เอาน้ำในหมูออกแล้วก็จะมารวนกันให้แห้งๆนะ ส่วนนี้คือน้ำที่เราได้จากหมูเมื่อกี้นะคะ เยอะมากกะเพราของเราก็จะไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะคะ ใส่พริกกระเทียมได้เลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ นี่แน่ น่ากินมากเลย ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เราจะทำให้แห้งๆเลย ผัดให้เข้ากันแล้วก็ใส่ใบกะเพราใหญ่ๆลงไปเลย ใบกะเพราของเราใหญ่มาก ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะคะทุกคน นี่แน่ ใกล้เสร็จละเสร็จแล้วค่ะ ทานคู่กับไข่ดาวนะคะ ฟินมาก ลองทำดูนะคะ